บทสาธยายธรรม เรื่อง ตติยสักกะนมัสสนสูตร เมื่อท้าวสักกะทรงนอบน้อมต่อพระภิกษุสงฆ์และคุณธรรมอันเป็นเลิศของพระภิกษุสงฆ์ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สกทาวรรค สักกะสังยุต ทุติยวรรค เจริญพรสาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องนอบน้อมต่อพระภิกษุสงฆ์ทุกท่าน ในวาระนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงพระสูตรสุดท้าย แห่งสักกะสังยุตทุติยวรรคกันแล้วโยม ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มีเนื้อหาต่อเนื่องจากพระสูตรที่แล้ว มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการตอกย้ำถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน และปัญญาอันเฉียบแหลมของท้าวสักกะเทวราช ผู้เป็นจอมแห่งทวยเทพ แต่ในครั้งนี้ พระองค์ได้ทรงระบุถึงบุคคลผู้ควรแก่การนอบน้อมอย่างสูงสุดได้อย่างชัดเจนและจำเพาะเจาะจงยิ่งขึ้น ซึ่งก็คือพระภิกษุสงฆ์ พระสูตรนี้มีชื่อว่า ตติยสักกะนมัสสนสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า สักกะ เป็นนามของจอมแห่งเทวดา และนมัสนะ แปลว่า การนอบน้อม เมื่อรวมกันแล้ว ตติยสักกะนมัสสนสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยการนอบน้อมของท้าวสักกะ สูตรที่สาม หัวใจของพระสูตรนี้คือการประกาศถึงคุณธรรมอันเป็นเลิศของพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นอนาคาริก คือผู้ไม่มีเรือน และทรงแสดงให้เห็นว่า คุณธรรมเหล่านั้นคือเหตุผลที่ทำให้แม้แต่ท้าวสักกะเทวราช ก็ยังต้องทรงให้ความเคารพนอบน้อม โดยคุณธรรมที่ทรงยกย่องเป็นพิเศษคือ การเป็นผู้ไม่กังวล การไม่สะสม การเลี้ยงชีพด้วยภิกขาจาร การมีวัตรอันดีงาม การกล่าวแต่วาจาสุภาษิต และที่สำคัญที่สุดคือ การเป็นผู้ไม่เบียดเบียน ในท่ามกลางผู้ที่ยังเบียดเบียนกันอยู่ เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้น ณ พระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ทรงเล่าเรื่องในอดีตกาลให้เหล่าภิกษุฟังว่า ในสมัยหนึ่ง ท้าวสักกะเทวราชได้ทรงรับสั่งให้มาตลีเทพบุตรเตรียมราชรถเพื่อจะเสด็จประพาสอุทยาน ในขณะที่พระองค์กำลังจะเสด็จลงจากเวชยันตปราสาทนั้น พระองค์ได้ทรงประนมมือไหว้นอบน้อมต่อพระภิกษุสงฆ์ เมื่อมาตลีเทพบุตรได้เห็นดังนั้น ก็ได้บังเกิดความสงสัย จึงได้กล่าวคาถาถามขึ้นด้วยความดูแคลน นรชนเหล่านี้อาศัยอยู่ในกายอันเน่าเปื่อย จมอยู่ในซากศพ คือครรภ์มารดา ประกอบพร้อมด้วยความหิวและความกระหาย ข้าแต่ท้าววาสวะ เหตุไฉนพระองค์จึงทรงปรารถนาที่จะนอบน้อมต่อท่านผู้ไม่มีเรือนเหล่านี้เล่า ขอพระองค์จงตรัสบอกถึงข้อปฏิบัติของเหล่าฤาษีนั้นเถิด ข้าพระองค์จะขอสดับ คำถามของมาตลีเทพบุตรนี้ เกิดจากความเข้าใจผิดที่มองเพียงสภาพร่างกายอันไม่น่าพิสมัยของมนุษย์ เมื่อได้สดับคำทูลถามนั้นแล้ว ท้าวสักกะจึงได้ตรัสพระคาถาตอบว่า ดูกระมาตลี เราปรารถนาข้อปฏิบัติเหล่านี้ของท่านผู้ไม่มีเรือน คือท่านเหล่านั้นออกจากหมู่บ้านไป โดยไม่มีความเยื่อใย ท่านไม่เก็บสิ่งของไว้ในยุ้งฉาง ในหม้อ หรือในกระเช้าเลย ท่านแสวงหาสิ่งที่ผู้อื่นสำเร็จไว้ และท่านผู้มีวัตรอันดีงามก็เลี้ยงชีพด้วยสิ่งนั้น ท่านเป็นผู้มีความคิดอันดีงาม มีความดำริชอบ เป็นผู้สงบเสงี่ยม เที่ยวไปโดยสม่ำเสมอ ดูกระมาตลี เหล่าเทวดาและอสูรยังมีความขัดแย้งกัน เหล่าสัตว์โลกเป็นอันมากก็ยังมีความขัดแย้งกัน แต่ท่านเหล่านั้นเป็นผู้ไม่ขัดแย้งในหมู่ที่ขัดแย้งกัน เป็นผู้ดับเย็นในหมู่ที่ยังถือทัณฑาวุธ เป็นผู้ไม่ยึดมั่นในหมู่ที่ยังยึดมั่นอยู่ ดูกระมาตลี เราขอนอบน้อมท่านเหล่านั้น เมื่อมาตลีเทพบุตรได้ฟังดังนั้น ก็ได้บังเกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่งยวดยิ่ง และได้กล่าวขึ้นว่า ข้าแต่ท้าวสักกะ บุคคลที่พระองค์ทรงนอบน้อมนั้น ช่างเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกโดยแท้จริง ข้าพระองค์ก็ขอนอบน้อมต่อบุคคลเหล่านั้นด้วยเช่นกัน เมื่อตรัสบทสนทนานี้จบแล้ว ท้าวสักกะเทวราชก็ได้ทรงนอบน้อมต่อพระภิกษุสงฆ์อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะเสด็จขึ้นราชรถ ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน และรู้จักคุณค่าที่แท้จริงของบุคคล ขอให้เราจงอย่าได้วัดคุณค่าของใครจากรูปลักษณ์ภายนอก แต่จงมองไปที่คุณธรรมภายใน และจงมีความเคารพนอบน้อมอย่างสูงสุดต่อพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงไว้ถึงคุณธรรมอันประเสริฐเหล่านี้ เพราะท่านคือบุคคลผู้ประเสริฐที่สุดอย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้